รถสวยค่ะ เป็นเครื่อง 4 สูบ 178 แรงม้านะคะ รถสวยๆ เดิมๆ ขับมันๆ กันไปเลยจ้า สวัสดีค่ะพบกับน้องรถขายรถนะคะ จากรถบ้านคุณวิทยาค่ะ วันนี้ก็มีรถสวยๆ มาให้ดูให้ชมอีกคันหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นเจ้าแบรนด์ Mitsubishi Triton ค่ะ รถปี 2012-2013 นะคะ เครื่อง 2005 VG Turbo คันนี้รถสวยมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายใน เจ้าของเก่าดูแลดีมากๆเลย เดี๋ยวไปดูไปชมรถเบื้องต้นกันว่าสวยจริงแค่ไหนไปดูกันค่ะ สภาพโดยรวมนะคะ ถือว่าเจ้าของเก่าดูแลดีมากๆนะคะ สีบางเดิมนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนเยอะนะคะ เดิมสวยนะคะ แม็กแต่งมาแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้ยางเป็นตัว 265 50 R20 นะคะ แม็กขอบ 20 นะคะ ยางปี 2019 ค่ะ ยังสวยอยู่ค่ะ ดอกยางยังเต็มๆอยู่เลย ส่วนมากันที่กระจกมองข้างนะคะ มีมาพร้อมไฟเลี้ยว แล้วที่ เปิดประตูนะคะ แต่งมาเป็นแบบโครเมียมมานะคะ เป็นตัวแต่งแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น Kevlar นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ เจ้าของเก่าคือดูแลดีมากๆ สีบางเดิมนะคะ ส่วนด้านท้ายเรานั้น สวยกริบเดี๋ยวเปิด liner ให้ดูว่า สวยมากแทบจะไม่ได้ใช้งานเลย ด้านท้ายเรานั้นนะคะน็อตเดิมนะคะ ซ้ายขวาคือเดิมสวยกริบค่ะ เจ้าของเก่าคือดูแลดีมากๆเลย สวยกริบทุกจุดเลยนะคะ ไฟเดิมสวยนะคะ ไม่มีแตกไม่มี ถลอกปอกเปิกอะไรนะคะ เป็นตัว 2.5 VG Turbo นะคะ โลโก้ครบค่ะ Triton Plus นะคะ สวยกริบค่ะ สติกเกอร์แต่งมาให้เรียบร้อยนะคะ สวยงามเดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่านี่ตรงแถบตรงนี้ก็จะเป็น Kevlar ด้วยนะ นี่ แต่งมาครบค่ะ เจ้าของเก่าคือดูแลดีมากๆ ส่วนภายในนั้น ด้านคอนโซลจะเป็นโทนสีดำนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังสีดำคุมโทนเป็นสีดำเลยนะคะ ช่องแอร์ออกแบบมาเป็น แอร์ manual นะคะ ดูแลง่ายรักษาง่าย คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ รถปี 12.13 เกียร์ออโต้ขับง่ายๆมากเลย ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงขับง่ายนะคะ ไมล์แค่แสนนิดๆเอง มาดูกันด้านหลังนะคะ ด้านหลังคือยังสวยมากๆเลย แทบไม่ได้ใช้งานเลย แทบจะไม่มีผู้โดยสารด้านหลังนั่งเลยนะคะ เบาะคือสมบูรณ์ดีมาก ไม่มีรอยขาดหรือว่ารอยขีดข่วนอะไรเลยนะคะ ด้านล่างจะมีเป็นผมเป็นพลาสติกนะคะ เป็นตัวแปะ อันนี้สามารถถอดออกได้กรณีลูกค้าไม่ชอบนะคะ แต่ว่าแบบนี้ก็คือกันฝุ่นกันอะไรได้ดีมากๆเลยค่ะ มาดูกันที่ด้านหน้านะคะ คันนี้ไมล์เพียงแค่ 103,430 กิโลเท่านั้นนะคะ รถไมล์เท่านี้สภาพนี้ ปีนี้ถือบอกได้เลยว่า เจ้าของเก่าดูแลดีมากๆเลยนะคะ พวงมาลัยยังดูสวยนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนอะไรใดๆนะคะ ออกแบบมาสวยค่ะ คันนี้นะคะ กระจกมองข้าง ปรับพับไฟฟ้านะคะ แล้วก็กระจก เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ ส่วนบานคนขับจะเป็นออโต้นะคะ ด้านหน้าคอนโซลออกแบบมาเป็นโทนสีดำนะคะ แล้วก็แต่งเป็นสีบรอนซ์ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะมีกล่องเก็บของเก๊เก็บของนะคะ ช่องใหญ่มากๆเลย แอร์เป็นแอร์ manual นะคะ มีจอ touch screen มาให้ 7 นิ้วนะคะ เครื่องเสียงมีมาครบนะคะ ใช้ได้ปกตินะคะ มีที่จุดบุหรี่ มีเสียบ USB AUX ครบเลยนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นสาวๆ หรือว่าเป็นหนุ่มๆนะคะ ขับในเมืองนะคะ แนะนำมากๆเลยสำหรับรถเกียร์ออโต้นะคะ ตรงนี้จะเป็นช่องวางแก้วนะคะ อันนี้อาจจะเป็นที่เก็บเหรียญได้เลย ที่พักแขนนะคะ ออกแบบมา ถือว่าได้ดีในระดับหนึ่ง เป็นกล่องเก็บของได้กว้างขวางมากๆเลยนะคะ ด้านชั้นนี้นะคะ อันนี้ใส่บัตรนะคะ ส่วนเบาะนะคะ ถือว่าเขาทำเบาะออกมารองรับสรีระเราได้ดีมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ รถสวยนะคะ ภายในสวยเพดานสะอาดสะอ้านค่ะ ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ที่บังแดดยังอยู่ครบสมบูรณ์แบบนะคะ ไฟก็ครบติดทั้งสองดวงนะคะ ไฟดูแผนที่อยู่ครบเลย อันนี้กล่องใส่แว่นตา ไม่หลุดไม่หักนะคะ ครบสมบูรณ์แบบดีครบทุกอย่างเลย ส่วนเบาะนั้นก็ถือว่าไม่มีรอยขีดรอยข่วนหรือว่ารอยขาดอะไรใด ๆนะคะ ถือว่าสมบูรณ์แบบทั้งเบาะคู่หน้าแล้วก็เบาะด้านหลังแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ ดูขอบโครงสร้างประตูกันนะคะ รถสวยเดิมนะคะ เมดอาร์ยังอยู่ครบนะคะ สวยกริบครบทุกจุดนะคะ ไม่มีรอยทำสีทำอะไรนะคะ ตามหัวน็อตนะคะยังเป็นสีเดิมๆเลยนะคะ ครบทุกจุดเลยนะคะ เป็นฝั่งนี้นะคะ ตามหัวน็อตตามขอบประตูนะคะ สติกเกอร์ยังอยู่ครบนะคะ ได้ไหม นี่ รถเดิมมากๆเลยนะคะ สวยมากๆเลย ทางเราการันตีไม่มีพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำนะคะ รถสวยค่ะ เลือกรถ มาขายเหมือนเลือกมาใช้เองค่ะ รถสวยกริบทุกจุดเลยค่ะ สวยเดิมนะคะ มาดูกันที่ประตูฝั่งซ้ายนะคะ สวยเดิมกริบนะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ รถเราการันตีนะคะ รถสวยเดิมทุกจุดเลย สีสวยบางเดิมนะคะ ไม่มีส่วนไหนที่แบบว่า เอ้ย ตามหัวน็อตนะคะ ไม่เคยมีรอยไขรอยแงะนะคะ สวยเดิมครบทุกจุดเลย เม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะ สวยกริบค่ะ ได้ไปนี่คือไม่มีผิดหวังแน่นอน 100% จ้า สภาพเครื่องสวยมากๆเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ซ้ายขวานี่คือเดิมๆสวยกริบนะคะ ด้านคันหน้านะคะ ลูกกลมคมชัดนะคะ สวยเดิม คันหน้าเดิม เครื่องเดิม เครื่องแห้งดีไม่มีรอยน้ำมันหยดเยิ้มอะไรใด ๆนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2005 นะคะ เป็นตัว VG Turbo ค่ะ รถสวยค่ะ เป็นเครื่อง 4 สูบ 178 แรงม้านะคะ รถสวยๆ เดิมๆ ขับมันๆ กันไปเลยจ้า เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันสักนิดนะคะ เครื่องสะอาดอ้านนะคะ เสียงดีนะคะ เสียงเดินเรียบ เดิมๆ สวยเลยนะคะ เจ้าของเก่าดูแลดีมากๆค่ะ พี่เขาเป็นคนที่แบบดูแลรถได้แบบกริบมากๆเลยค่ะ สวยกริบ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถคันนี้นะคะ เป็น Mitsubishi Triton รถปี 2012 จาก 2013 นะคะ เครื่อง 2.5 ตัว VG Turbo รถตัวยกสูงเลยนะคะ เป็นตัวท็อปสวยๆเลยค่ะ คันนี้ออกป้ายแดงเกือบ 700,000 กว่าบาทเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราเปิดราคาเพียงแค่ 348,000 บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากได้รถคันนี้นะคะ ก็โทรสอบถามหรือว่าเข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามาลองขับกันได้นะคะ ที่รถบ้านคุณวิทยา คันนี้นะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะซื้อสดหรือซื้อผ่อนนะคะ ซื้อผ่อนจัดได้เต็มเลยนะคะ ลูกค้าเครดิตดีจัดฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ อยากเข้ามาลองขับนะคะ เข้ามาได้ที่รถบ้านคุณวิทยาค่ะ ร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเอกชัยค่ะ เยื้องๆกับโรงพยาบาลเอกชัยสมุทรสาครนะคะ หรือว่าเข้ามาไม่ถูกยังไงก็โทรสอบถามเข้ามาได้ค่ะ ที่เบอร์โทร 0991519793 เลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะคะ คิดถึงรถบ้านอย่าลืมคิดถึงคุณวิทยานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.